สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์อดีตสสบัญชีรายชื่อได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดเกี่ยวกับคดีแตงโมระบุผ่าน Facebook ว่าขณะนี้หลักฐาน CCTV 34 ชุดทางราชการและเอกชนผมได้มอบให้ dsi ไปหมดไม่มีอะไรอีกแล้ว ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันสู้เพื่อความยุติธรรมให้แตงโมภาค 1-2 ข้อมูลอะไรที่สื่อสารบอกต่อแสดงความคิดเห็นทำให้เกิดความเข้าใจผิดทั้งพี่สนธิและอาจารย์ปานเทพเครือผู้จัดการหมอธวัชชัยพี่อัจฉริยะบางแจ็ค ผมกราบขออภัยทุกคนถ้าทำให้ไม่สบายใจ ผมได้ติดตามทำคดีนี้มาตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ถึงเดือนมิถุนายน 2565 ผมหาพยาน CCTV ทุกวันแข่งกับเวลาเร่งทำเพราะข้อมูลจะบันทึกทับภายใน 7 15 28 วัน รวบรวมพยานหลักฐานเบาะแสอื่นที่พอจะหาได้ที่ผ่านมามีอุปสรรคนานานับประการที่บันทึกความทรงจำของผมไม่เคยลืม ขอขอบคุณบุคคลหน่วยงานที่ให้ข้อมูล CCTV ต่อผมช่วง 26 กุมภาพันธ์ 2565 ถึง 25 มีนาคม 2565 ซึ่งเป็นพยานหลักฐานทางราชการเอกชนทั้งภาพเสียงเวลาพยานเหล่านี้มีประโยชน์ต่อการให้ความยุติธรรมต่อคดีแตงโมภาค 2 อย่างมากไม่มีพวกเขาเราก็จะไม่ได้หลักฐานอะไรเลย นายศักดิ์สยามชิดชอบอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายสราวุธทรงวิไลอดีตอธิบดีกรมทางหลวงนายปฐมเฉลยวาเรศ อธิบดีกรมทางหลวงชนบท นายภูริพัฒน์ธีระกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าปัจจุบันผู้ตรวจราชการกระทรวงคมนาคมนายทรงศักดิ์นาคโตหัวหน้ากลุ่มสื่อสารสำนักความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมทางน้ำกรมเจ้าท่า เจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชรพี่สามเจ้าของร้านกระแชงมอนนายสุรศักดิ์วิชินโรจรันนายกเทศมนตรีเทศบาลบางกรวยนางสาวภัคอรจันทรคณาอดีตสสบัญชีรายชื่ออดีตหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลตรวจคลิป CCTV ทุกคลิป นายสรกฤษจันทรคณาอดีตผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสติดตามบันทึกเก็บข้อมูล CCTV จากทุกหน่วยทุกจุด